เคยเซ็งที่ตำรวจตั้งด่านจนต้องตั้งสมาคมเพื่อต่อต้านไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 49 แล้วนะครับ ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงข่าวหนุ่มโวยด่านตรวจตำรวจเก็บกรวยถ้าไม่ทันวันอาทิตย์ที่ 6 นะครับที่ผ่านมานายเกรียงไกรไทยอ่อน รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหนองบัวลำพูผู้รณรงค์คัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้องขับรถครับแล้วก็ไปเจอด่านตรวจแถวโคราชพอเจอปุ๊บนะครับก็เริ่มไลฟ์ผ่าน Facebook Page ของเขานะครับที่มีคนติดตามเกือบ150,000เลยก่อนที่จะเล่าต่อขอเล่าก่อนว่าเขาคือใครคือเขาเนี่ยเป็นเหมือนแอดมินของเพจนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เพจเนี้ยมีไว้เพื่อการรณรงค์การต่อต้านการตั้งด่านอย่างไม่ถูกต้องโดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะต่อนะครับพอเขาไปเจอกับด่านปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำการสอบถามด้วยข้อกฎหมายต่างๆกับตำรวจนะครับแล้วก็ขอใบอนุญาตการตั้งด่านเขาบอกว่าการจะวางกรวยกีดกั้นทางถนนบนถนนทางหลวงเนี่ยต้องขออนุญาตจากผู้อำนวยการทางหลวงก่อนเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้กีดขวางการทำงานอะไรของตำรวจแล้วก็จะอยู่ตรงเนี้ยจนกว่าตำรวจจะไปนะครับจนในที่สุดนะครับตำรวจก็ไม่รู้ทำไงก็เลยเก็บกรวยแล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับหลังจากนั้นเขาก็ขับไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไปเจอกับตำรวจทางหลวงอีกที่หนึ่งที่เขาตั้งด่านอยู่นะครับแล้วเขาก็ทำแบบเดิมแล้วตำรวจก็เก็บกรวยหนีไปเช่นกันคือที่ตลกก็คือว่าตำรวจเนี่ยแต่ละนายนะครับเขาไม่รู้ข้อกฎหมายเลยเกี่ยวกับการตั้งด่านคือว่าไม่สามารถโต้เถียงกลับมากับนายเกรียงไกรได้เลยนะครับอย่างนี้แปลว่าก่อนจะเป็นตำรวจเนี่ยมันต้องเรียนหนังสือการเป็นตำรวจหรือเปล่าครับหรือว่าแค่ไปสมัครก็ทำได้เลยเหมือนพวกร้านอาหารทั่วไปปะนายเกรียงไกรนะครับเขาก็เคยได้ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีสภ.ท่าพระจังหวัดขอนแก่นและกรณีสภ.หนองบัวลำพูตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรว่าถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับหรือไม่มาแล้วนะครับสำหรับพระราชบัญญัติทางหลวงมาตรา 38 ระบุว่าห้ามมิให้ผู้ใดติดตั้งแขวนวางหรือกองสิ่งใดในเขตทางหลวงในลักษณะที่เป็นการกีดขวางหรืออาจเป็นอันตรายแก่ยานพาหนะหรือในลักษณะที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ทางหลวงหรือความไม่สะดวกแก่งานทางเว้นแต่ได้รับอนุญาตหรือเป็นหนังสือจากผู้อำนวยการทางหลวงเขาก็มีคลิปไลฟ์เยอะแยะมากมายนะครับที่เขาไปทำกรณีนี้มาก็ก่อให้เกิดข่าวต่อไปนะครับว่าจ่อเอาผิดลุงโวยด่านตรวจเหตุทำประชาชนสับสนสังคมออนไลน์และชาวเน็ตที่พบเห็นตั้งข้อสงสัยนะครับว่าการตั้งด่านดังกล่าวเป็นการทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่โดยบางรายไม่พอใจเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็แสดงความคิดเห็นโจมตีอย่างรุนแรงขณะที่อีกฝ่ายก็พยายามจะนำเสนอข้อมูลอื่นมาประกอบว่าสามารถตั้งด่านได้ตามที่ปรากฏเป็นข่าวมาแล้วนั้นพลตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาแถลงข่าวชี้แจงว่าเป็นเรื่องดีที่ประชาชนช่วยกันตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เสียหน้าแต่อย่างใดแต่หากสังคมเข้าใจผิดและเกิดความเสียหายอย่างมากต่อความสงบสุขและความปลอดภัยของประชาชนเขาบอกว่าที่จริงพรบทางหลวงที่อ้างมานั้นมีข้อยกเว้นตามเจตนารมณ์ของกฎหมายตำรวจถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจหน้าที่ดูแลความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยของประชาชนเขาบอกว่าการตั้งด่านตรวจบนทางหลวงสามารถทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากกรมทางหลวงซึ่งตำรวจทำตามหน้าที่ถูกต้องถูกระเบียบขั้นตอนปฏิบัติทุกประการนะครับที่สำคัญ ด่านตรวจในคลิปไม่ใช่ด่านลอยมีการขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชามีแผนการดำเนินการอย่างถูกต้องมีตำรวจระดับสัญญาบัตรควบคุมถูกต้องชัดเจนก็แปลง่ายๆว่าขนาดมีตำรวจชั้นสูงที่อยู่ด้วยคุมด้วยนะครับยังไม่สามารถที่จะตอบคำถามอะไรกับนายเกรียงไกรได้เลยแปลว่าอะไรครับเนี่ยผมว่าโรงเรียนตำรวจควรจะพัฒนาการศึกษาอย่างแรงนะครับถ้าเกิดโรงเรียนตำรวจไม่สามารถสอนให้ตำรวจเป็นคนที่ฉลาดขึ้นมาได้หรือว่ารู้กฎหมายเนี่ยนะผมว่าประเทศชาติเราจะหวังให้คนทั่วไปเนี่ยมีการศึกษาที่ดีขึ้นน่ะเราทุกคนต้องร่วมมือกันมากกว่านี้แล้วครับไม่งั้นนะประเทศเราก็จะตามประเทศอื่นเขาไม่ทันนะครับโอ้ผมขอเลยนะครับถ้าเกิดตำรวจคนไหนดูอยู่นะครับแล้วก็มีลูกน้องที่แบบว่ารู้กฎหมายน้อยนะครับรบกวนให้กลับไปศึกษาบทเรียนใหม่ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเรียนตำรวจนะครับไม่งั้นเราจะดูแลประเทศชาติกันได้ยังไงล่ะครับส่วนประชาชนทุกคนนะครับก็ควรจะรู้กฎหมายของตัวเองด้วยว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำอะไรได้หรือไม่ได้ใช่ไหมจะได้ไม่ถูกคนอื่นเขารังแกนะครับทางพลตำรวจเอกนะครับเขาก็อยากให้มองถึงข้อดีของการตั้งด่านว่าจะช่วยคุมสิ่งผิดกฎหมายต่างๆได้อย่างมากมายรวมถึงยาเสพติดคนร้ายก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับซึ่งด่านตรวจจหอก็เคยมีผลงานการจับกุมยาบ้ากัญชาคนร้ายในคดีอาชญากรรมสำคัญมาแล้วอย่างไรก็ตามนะครับท่านได้กำชับตำรวจโคราช51สถานีให้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านอยู่บนหลักการความถูกต้องไม่สร้างความเดือดร้อนน่ารำคาญให้แก่ประชาชนและขอให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะการตรวจสอบการทำงานของตำรวจเท่านั้นแต่ขอความร่วมมือช่วยตรวจสอบการก่อคดีอาชญากรรมของคนร้ายด้วยเอาง่ายๆคืออยากให้ประชาชนช่วยกันทำงานด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับช่วยกันสอดส่องส่วนการถ่ายคลิปด่านตำรวจแล้วนำไปเผยแพร่ของชายคนดังกล่าวนั้นกำลังตรวจสอบดูว่าเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ถ้าทำให้ประชาชนเข้าใจผิดก็อาจจะมีความผิดกฎหมายแล้วมันผิดพรบคอมพิวเตอร์ยังไงอะครับผมว่ามันเขาไม่ได้ไปดูหมิ่นใครนะเขาก็แค่ถามกฎหมายกับผู้คุมกฎหมายว่าวะทุกคนคิดว่าใครถูกใครผิดครับนายเกรียงไกรหรือว่าตำรวจครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้เลยนะก็เลยเป็นที่มาของข่าวต่อไปนะครับว่านายเกรียงไกรโต้ผู้การโคราชว่าควรมอบใบประกาศให้กับตนนะครับไม่ใช่มาต่อต้านนายเกรียงไกรกล่าวต่อว่าตนเป็นเกษตรกรไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายที่ต้องมาโพสต์เพราะถูกตำรวจจราจรตั้งด่านตรวจจับจึงได้เดินทางไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้พิจารณาโดยตลอดการเดินทางหากพบเห็นด่านตนก็จะลงไปถ่ายทอดสดเพื่อเป็นข้อมูลให้กับประชาชนได้รับและกลายเป็นที่สนใจนะครับทั้งนี้ตนมีเป้าหมายที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้การใช้กฎหมายเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไม่ใช่สร้างความเดือดร้อนสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรมอบใบประกาศให้กับตนไม่ใช่ออกมาต่อต้านทางนี้ประเด็นที่รักษาราชการแทนผบก.พจว.หรือว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาออกมามีความเห็นในกรณีดังกล่าวตนก็อยากให้ไปดูข้อกฎหมายให้ดีเพราะท่านจะพูดถึงแต่เรื่องการป้องกันปราบปรามแต่ไม่พูดถึงด้านการจราจรก็เลยอยากฝากให้ช่วยพิจารณาให้รอบคอบด้วยก็ make sense นะครับหลายๆครั้งที่รถติดเนี่ยก็เป็นเพราะด่านนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ใช่ นายเกรียงไกรนะครับกล่าวต่อว่าในกรณีของมาตรา 38 นะครับที่ตนนำไปเสนอเป็นข้อสังเกตการตั้งด่านที่จห.จังหวัดนครราชสีมานั้นตนอยากบอกว่ากฎหมายแต่ละฉบับย่อมมีความมุ่งหมายให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นกติกาได้ตีความชัดเจนไม่ได้มีข้อความในบรรทัดใดเลยที่บอกว่าท่านสามารถตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรได้ในข้อกฎหมายจุดตรวจเขียนไว้ชัดเจนว่าให้ออกปฏิบัติหน้าที่กวดขันจับกุมผู้กระทำผิดและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามหน้าที่ปกติในเขตทางหลวงผู้มีอำนาจอนุมัติให้ตั้งด่านจุดตรวจคือผู้บังคับการตำรวจจังหวัดแต่ที่ตนโดนกระทำคือนายดาบพากันออกมาตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรกันเองแค่นี้ก็เท่ากับว่าพวกคุณทำผิดตั้งแต่แรกแล้วอยากบอกรักษาราชการแทนที่ออกมาสวนผมว่าสามารถตั้งด่านได้จากนี้ผมและแฟนคลับจะทำหนังสือขอให้อะไรวะเนี่ยกฤษฎีกาขอให้กฤษฎีกาตีความให้ชัดเจนซึ่งย่อมไม่ต้องการให้ใครไปเบี่ยงเบนข้อกฎหมายอย่างแน่นอนนายเกรียงไกรกล่าวนะครับดูเหมือนว่าข่าวนี้ยังไม่จบนะครับต้องติดตามกันต่อไปแต่จากประสบการณ์ตัวเองและได้ยินจากคนรอบข้างมานะครับสาเหตุหนึ่งมีด่านลอยหลายแห่งในประเทศไทยที่ถูกตั้งขึ้นมาตามอำเภอใจและเรียกเก็บค่าปรับจากประชาชนอย่างพลการทำให้การที่ตำรวจมาตั้งด่านแบบนี้ติดภาพลักษณ์ในแง่ลบจากประชาชนและมีส่วนส่งผลให้เกิดความสงสัยและการตรวจสอบหาความถูกต้องทางกฎหมายครับประเด็นของข่าวนี้ไม่ได้อยู่ว่าการตั้งด่านนี่มันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ให้มองไปต้นเหตุกันเลยนะครับว่าอะไรนะถึงทำให้คุณเกรียงไกรเขาอยากจะมาตรวจสอบความถูกต้องของด่านขึ้นมาเขามีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้หรือเปล่าตรงนั้นน่าจะเป็นประเด็นหลักมากกว่าเหมือนดังทุกอาชีพนะครับก็คือมีคนที่ทำถูกต้องตามกฎและคนที่แหกกฎไม่ว่าจะเอาอาชีพไหนๆก็ย่อมสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเสมอเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราก็ต้องอยู่ทางสายกลางเข้าไว้นะครับคิดว่าคุณเกรียงไกรเขามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรจากการทำตรงนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเขาทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเลยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแล้วเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe นะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, watch me whoop whoop. Turn, let me whoop whoop. Turn up, watch me whoop whoop. Turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, let me whoop whoop. Turn, watch me whoop whoop. Turn.